หน้าไม้น้องเอก
มันนี่
ครับเชิญครับเอกรูปล่อก่อนได้มาทักทายพูดคุยก่อนนะครับ
ชี้มาได้เลย ข้ออนุมัตินายมาเลยบันนั้นเลย ครับมันจะได้ นะครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องในพื้นที่หมู่ที่5ตำบลทรายขาวนะครับผมน้องเอกนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกอ.ร.มน.จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับก็ยินดีนะครับวันนี้ นะครับที่ได้เข้ามาพบปะพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเข้ามา ที่นี่ก็หลายครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำโครงการนะครับการ อบรมอาชีพฝึกอาชีพต่างๆนะครับเข้ามา ในพื้นที่นะครับ ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาที่ตรงนี้ก็ เป็นในลักษณะการฝึกอาชีพนะครับสนับสนุนไม่ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งในปีนั้นปีก่อนนะครับ ก็เป็นการ ทำฝึก ทำกล้วยฉาบนะครับก็ได้สนับสนุนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเตาเป็นกาถาเป็นอุปกรณ์ต่างหลายนะครับที่ เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกอบรมในครั้งนั้นนะครับก็ใช้งบประมาณของทางราชการได้เข้ามาอีกในวันนี้ก็ อยากจะ มา ทำความเข้าใจให้กับพ่อแม่น้องนะครับในพื้นที่ของหมู่ที่5ตำบลทรายขาวนะครับ
ก็ดีใจนะครับ ที่ลงมาพื้นที่วันนี้ก็ ที่มี นายกมุ้ยก็ได้รวมประชุมกันที่ทาราลานะครับที่อุทยานแห่งชาติเขานั้นนะครับเรื่องที่มาวันนี้ก็คือ การเสวนาใจภาคีนะครับ ก็ความหมายก็สนธิสัญญาที่ว่ามาตามนัด งาน ที่วันนายกมุ้ยแล้วนะครับที่วันก่อน นะครับก็มา พบใน3ทุนนะครับหนึ่งก็มีทุนปัญญาทุนทางสังคมและทุนทรัพย์ผู้ประสานงานก็มี เกษตรนะครับเกษตรของอำเภอหัวไทรแล้วก็มีพัฒนาที่ดินเข้ามาเสริมกำลังนะครับเข้ามาร่วมทบ เพื่อ เราได้จัดกลุ่มเนี่ยครับอย่างมั่นคงนะครับต่อไป กลุ่มแต่ละกลุ่มเกิดขึ้นมาได้ทำมาได้ นะครับ ครับวันนี้ มากันหลายคนนะครับครับ สี่คนที่ไปอบรมที่ อุทยานแห่งชาติเขานั้น นะครับพี่เทียนก็ มีตำแหน่งหนึ่งนะครับตำแหน่งที่ ทุนทางสังคมที่ได้คอยช่วยเหลือช่วยคอยประสานนะครับแล้วก็เป็นสื่ออาสา ที่ สามารถต่อยอดนะครับ ในส่วนตรงนี้ได้ ซึ่งกลุ่มปุ๋ยหมักตอนนี้นะครับก้าวรุธบาเร็วใช่ไหมครับ ท่านอบต ครับมีอะไรที่ให้ผมคอย support ในเรื่องข้อมูลในเรื่องธุรการต่างๆนะครับผมก็ยินดีนะครับว่าคอยประสานหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดต่อไปอาจจะเกิดเป็นกลุ่ม เล็กๆก่อนนะครับก่อนที่ว่าเป็นกลุ่มใหญ่ได้
ส่วนของพัฒนาที่ดินเนี่ยที่จริงแล้วมันก็เป็นพื้นฐานของ ทุกๆคนนะเพราะว่าดินให้ทุกอย่างค่ะ ให้ทั้งอาหารให้ทั้งที่อยู่อาศัยให้ทั้งยานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดินมีความสำคัญ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเรามาเข้าในเรื่องของว่าปุ๋ยราคาแพงเนี่ยนะ พัฒนาที่ดินก็ต้องที่จริงแล้วน่าจะเป็นพระเอกคู่กับกรมวิชาการที่จริงนะ ค่ะแต่ว่ากรมวิชาการส่วนมากในพื้นที่จะไม่ค่อยได้เข้ามาใช่ไหมคะเพราะกรมวิชาการเขาจะมาดูแลเรื่องของปุ๋ยทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมีเนี่ยกรมวิชาการเขาก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบปุ๋ยนะคะแต่ในส่วนของพัฒนาที่ดินคือเราอะทำพืชก็ได้ให้ดินของเราที่มีอยู่เนี่ย สามารถที่จะปลูกต้นไม้แล้วให้ผลผลิตที่คุ้มค่าเหมาะสมกับดิน
คือว่าเรามีบุญนะครับมีทั้งหม้อดินอาราซื้ออาราแล้วก็ต่อไปผมหวังว่าจะมีประชาชนอารานะครับก็เรียนเชิญท่านอบตครับ
แม่พี่น้องครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กันนะครับ ผมเป็นโดยกับไป ต้องหลังมีแต่ว่าเสนอทำปุ๋ยหมักนะครับ คือถ้าทำไปปุ๋ยหมักอัดเม็ดต้นลำบากมัน หลายอย่างแต่ถ้าปุ๋ยหมักน้ำไปดูของผมก็ได้ผมมีอยู่ตอนนี้ มันสมัยกันแล้วซึ่งมันตุนไม่มาก แต่ถ้าไว้ทำไปปุ๋ยอัดเม็ด ผมก็เอาโครงการมาให้มีแล้วแต่ก็ราคาจากปีนะ ต้นทุนพี่น้องไปได้ของผมได้ผมไปทำอยู่ตอนนี้ผมมาจากคนอื่น
กรมจอมสายเก้านะครับที่มาให้ความ ร่วมมือให้มาประชุมมาแก้ปัญหาไปเนี่ยเพราะว่าปัญหาทุกๆด้านเนี่ยครับนะถ้าเราไม่มารวมกันแก้ไม่มารวมกันปรึกษาไม่มารวมกันช่วยเหลือคงจะเป็นไปยากโดยเฉพาะเกษตรกรของเรานี่ตอนนี้รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันนะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำการยิงทำยิงจน ต่างจนเพราะว่าเราไม่มีหลักการไม่มีที่การไม่มีการรวมกลุ่มไม่มีรูปแบบและต่างๆเนี่ยจึงทำให้ทุกอย่างมัน ไปยากกับนะกับเพื่อนไปยากอันนั้นมันว่าหน่วยงานราชการตอนนี้นี่ที่เขาจะช่วยได้นะครับนะเราไปเขาช่วยคนเดียวนี่ก็ไม่สามารถจะช่วยได้กับนะแต่ถ้าเราขึ้นไปเป็นกลุ่มเป็นองค์กรเป็นพรรคพวกเป็นว่ามี สถาบันเนี่ยการช่วยเขาก็จะช่วยจัดงบประมาณจัดความช่วยเหลือมาได้มัน
ภาคนิดนึงนะคะ พอเราทำแล้วได้ก็ได้ให้มั่นคงนะคะ ก็ พื้นที่ที่นี่ของอำเภอหัวไทรนะคะ ก็มี ท่านนายกมุ้ยเป็นหัวหน้าผสปชของ อำเภอหัวไทรนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีน้องมี่โอภาสนะคะ เป็นกรรมการของจังหวัดก็หลังจากนี้เราก็